เออแล้วคูณเจ็ด สองพันเก้าแล้วคูณแปด เก้าร้อยหกสิบ เอาละครับผมก็ต้องเรียบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lucky Piggy นะครับผมว่าหมูนำโชคนะครับผมชนะรางวัลด้วยสัญลักษณ์ด้วย scatter วายเหนียวหนึบนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะผมวันนี้เรามาทุนที่พันหนึ่งนะครับผมเอาหนักอยู่เหมือนกัน ตารางการจ่ายน่าจะดูไม่ได้นะผมยังดูไม่ได้นะเอาไว้คราวหลังแล้วกันนะครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม bet ที่ หกสิบกันแล้วกันนะ เรื่อยๆไปก่อนสิบทีนะผมทิ้งดวงทิ้งตาม step ของเราไป เอาดวงทิ้งไปก่อนนะเอาดวงทิ้งไปก่อน เอาดวงทิ้งไปก่อน แล้วเอาวายมาสองตัว อุ้ย อุ้ย ขอตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง scatter สิบตัวนะเกมนี้ แล้วคูณสองเข้าไปโอเคเก้าสิบ และคูณสามอูสี่ร้อย พันสาม มาหน่อยแหละมันต้องมามั่งแหละ มันต้อง ไม่มาและคูณสี่สามสิบคูณสี่เข้าไปแล้ว ร้อยยี่สิบและร้อยแปดสิบคูณห้า เก้าร้อย อีกตัวเดียวมาเถอะมาหน่อย มายังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ แหมแล้วรับไปเต็มอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบบาทเอาเรื่องไหมล่ะเชโต เอาดิเอาดิ เอาดิ อย่าแผ่วอย่าแผ่วหมูจ๋าอย่าแผ่วจ้าอย่าแผ่วนะจ๊ะอุ๊ยอุ๊ยตัวจ่ายเยอะมาแล้วคูณสามอุ้ยสองพันแปด แล้วคูณสี่ โอเค ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อกี้ตัวจ่ายเยอะมา เรารับไปเต็มอยู่ที่ อยู่ที่ สามพันสองร้อยนะผมไปกันต่อครับผม เอาดิ เอาดิ เอาสิแล้วคูณสองไปหกสิบคูณสองร้อยยี่สิบ แล้วไหลต่อโอ้โหสองร้อยสิบคูณสามโอเค หกร้อยสามสิบร้อยยี่สิบคูณสี่สี่ร้อยแปดสิบ อืม ธรรมดาที่ไหนอะไอหมูนี่ สมชื่อเลย Lucky Piggy นะครับผม เบาอยู่เบาอยู่คูณสองโอเค มาไหมมาไหมมาไหมจะมาหรือไม่ เบา เบาจัด โผล่ไหม ไม่โผล่ยังไม่โผล่ เออ อุ้ยตัวโอ้โหคูณสี่สามหกสิบคูณสี่ พันสี่ เอาว่ะเอาว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย สุดจัดเลยว่ะสุดจัดเลยว่ะขออนุญาตซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันนะครับผมในเมื่อมันไม่เข้าก็เริ่มกันเลย สี่พันห้าร้อย ไปต้องให้ได้มากกว่า สี่พันห้าร้อย นะเว้ย Let's go หมุนฟรีแปดทีนะครับผมวายจะยังวนอยู่บนเท้าต่อจนกว่าจะสิ้นสุดการหมุนฟรีโอเคเริ่ม
Okay.
โอเค แล้วคูณสอง มันต้องมาหน่อยแล้วป้าคูณสองแล้วนะเออ ได้เพิ่มมาได้ฟรีหมุนมาหนึ่งอัน และคูณสามเป็นเก้าสิบ โอ้โหคูณสี่ พันสาม และคูณห้าสี่ร้อยแปดสิบคูณห้าโอ้โหสองพันสี่ สามร้อยหกสิบคูณหกโอเคสิสองพันหนึ่ง เออ มันต้องคุ้มอย่างนี้สิ Lucky Piggy โอ้โหถึงกับรูปหน้าเลยเชียวเอาดิต่อดิครับ เออแล้วคูณเจ็ดอืมสองพันเก้าแล้วคูณแปดอืมเก้าร้อยหกสิบ โอ้โห โอ้โห เริ่มมันมือแล้วเริ่มมันมือแล้วอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้ก็เริ่มมันมือแล้วคูณเก้าเข้าไปแล้วคูณสิบแล้ว ดอกสุดท้ายขอหนักๆเถอะดอกสุดท้ายแล้ว ดอกสุดท้ายขอหนักขอหนักๆหน่อยห้าพัน และคูณคูณสิบเอ็ดโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โห ดอกสุดท้ายให้หนักจริงว่ะ พอเลยนะครับผมรางวัลโดยรวมรับมาทั้งหมดนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม โอ้โห Lucky Piggy นี่ของจริงนะครับโอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you goodbye.